สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 6 สิงหาคมนะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับใครที่มีแม่นะครับและมีคุณพ่ออยู่ในขณะนี้นะครับก็รักท่านให้มากๆนะครับดูแลท่านนะครับเหมือนท่านดูแลเราตั้งแต่เราเกิดมานะครับ สำหรับในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตศึกมวยมันสนั่นเมืองให้เหมือนเดิมนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับช่วงนี้นะครับยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับก็จะเปิดฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งนะครับปลายเดือนสิงหาคมนะครับที่จะถึงนี้นะครับซึ่งผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ให้เหมือนเดิมกับในด้านของฟุตบอลทั้ง5ลีกใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันลีกเอิงประเทศฝรั่งเศสลีกาของประเทศสเปนและกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีนะครับช่วงนี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปด้านของมวยตู้ไปก่อนนะครับ ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางผู้สนับสนุนนะครับก็คือกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลนะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองข่าวสารเกี่ยวกับในด้านของมวยนะครับและฟุตบอลนะครับสนอกสนใจก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับในกลุ่มมวยพักยก168นะครับเมื่อท่านสมัครเข้ามาแล้วนะครับจะมีด้านของข้อมูลครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองและด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับให้ท่านได้ดูนะครับให้ท่านได้ ติดตามนะครับและตัดสินใจครับในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองและฟุตบอลนะครับผมเมธาการันตีมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมเมธารอท่านอยู่นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับบวกเพชรยินดีนะครับบวก 2 for you นะครับจะชกกันในช่วงเวลา 18:00 น.เป็นต้นไปนะครับคู่แรกครับวันนี้นะครับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์วันนี้เจอกับทางเจ้าเพชรเตชินบางแสนไฟครับมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด107 ปอนด์นะครับทางเพชรสีแดงนี่ก็ลดน้ำหนักไป 1.3 นะครับส่วนทางเจ้าเพชรเตชินนี่ขาดไป 0.1 นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางเพชรสีแดงเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับเสมอล่าสุดเหลือใครต่อรองแล้วนะครับทางเพชรสีแดงเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีส่วนทางเพชรเตชินฝีมือให้คิดหมอมวยครบเครื่องหลากหลายนะครับราคาเสมอเสมอแบบนี้จัดไปจิ้มไปครับที่ทางเพชรเตชินคู่แรกนะครับคู่ที่2วันนี้นะครับเจมส์ศักดิ์วันของโฮมวันนี้เจอกับทางเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด111 ปอนด์นะครับทางเจ้าเจมส์ศักดิ์ลดน้ำหนักไป 1.1 ทางเจ้าเพชรมงคลมาขัดไป 0.5 มวยคู่นี้เลยเปิดทางเจมส์ศักดิ์ต่อที่ราคาเ 11832 ครับทางเจมส์ศักดิ์นะครับเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินทนดีนะครับเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยดีส่วนทางเจ้าเพชรมงคลนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงรุ่นนับรุ่นนอกกาแลกาบวกกาลุยกาสวนนะครับในด้านของมวยคู่ที่2นี่ผมชอบทางเพชรมงคลนะครับคู่ที่3ครับพลอยอภิชาติครับทอแทนไทยวันนี้เจอกับทางโล่ทองกล้วยในเมืองยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัด125 ปอนด์นะครับทางพลอยอภิชาติครับมาลดไป 0.8 ส่วนทางโล่ทองลดไป 0.2 มวยคู่ที่ทางพลอยอภิชาตินะครับฝีมือนะครับไอ้คิดสมองมวยหลากหลายครบเครื่องส่วนทางโล่ทองเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมาตีกว่าจะเข้าถึงตัววันนี้เหนื่อยหน่อยมวยคู่ที่ผมชอบทางเจ้า พลอยอภิชาติครับวันนี้ให้อยู่ที่ทางพลอยอภิชาติราคาเสมอเสมอจัดไปจิ้มไปพลอยอภิชาตินะครับและในด้านของคู่เอกครับวันนี้นะครับจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับทางเจ้าครับเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมมวยคู่นี้เจอกันพิกัด116 ปอนด์จากัวนี่ก็มาเท่าพิกัดนะครับเพชรอนุวัฒน์นี่มาขัดไป 0.1 ครับจากัวเป็นมวยรุ่นน้องระยะหลังๆสดขึ้นมานะครับฝีมือมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบดีส่วนทางเจ้าเพชรอนุวัฒน์เข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีนะครับแต่ว่าวันนี้นี่เข้าถึงตัวยากหน่อยครับเพราะว่าทางจากัวชกฉลาดในด้านของมวยคู่ที่4ผมชอบทางจากัวนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดครับตัวที่ผมชอบวันนี้ครับนาลองที่ทางคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับคู่เอกนะครับหลังถ่ายทอดสดนาลองที่ทางคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับและอีกตัวหนึ่งครับที่ผมชอบครับก็คือทางเจ้านะครับแหวนเพชรนะครับอึ้งอุบลนะครับผมชอบทางเจ้านาลองที่ทางแหวนเพชรอึ้งอุบลนะครับอ่ะในด้านของวันนี้ก็แจ้งให้ทราบไปแล้วมวยหน้าเล่นมวยหน้ารอง4คู่ช่องทูวันนี้คู่แรกผมชอบทางเพชรเตชินนะครับคู่ที่2ผมชอบทางเพชรมงคลนะครับคู่ที่3ครับผมชอบทางพลอยอภิชาติคู่ที่4ผมชอบทางจากัวนะครับส่วนช่วงนะครับหลังถ่ายทอดสดนะครับผมชอบทางคัมภีร์เทวดานะครับตัวที่1และตัวที่2ผมชอบทางแหวนเพชรนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง True4U ประจำวันอังคารแต่เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่จอนที่จะจบการไลฟ์สดขอฝากด้วยกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168สำหรับสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารนะครับในกลุ่มมวยพักยก168ได้ผมเมธาการันตีสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ